สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาเคลื่อนไหวนะ คือไพ่ปีศาจ ไพ่ใบนี้ก็เป็นเรื่องของกิเลส เรื่องของความต้องการนะคะ แล้วก็เรื่องของความมีเล่ห์เหลี่ยม สิ่งที่ดีก็คือเรื่องของความทะเยอทะยานนะคะ แล้วก็เป็นคนเข้ากับคนได้ง่ายด้วย ปรับตัวได้เร็ว มีทักษะหรือความเก่งรอบด้าน เป็นคนที่ชอบเรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองตลอดเวลา โดยเฉพาะธุรกิจการงานนะ ที่สามารถสร้างการเงินหรือเรื่องของการค้านะคะ ที่สามารถสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ คนที่เกิดปีวอกนะคะ สามารถเคลื่อนไหวได้ดีกว่าคนอื่นนะ ฉะนั้นถือว่าอิทธิพลของไพ่ปีศาจเข้ามาเสริมดวงมากกว่า แล้วทำให้เกิดโอกาสที่เพิ่มมากขึ้น แล้วเดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามานะ สนับสนุนดวงชะตาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการศึกษา เรื่องของความสำเร็จดวงผู้ใหญ่ หรือแม้แต่ในเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ รวมถึงนะคะ เรื่องของการประเมินผลหรือการประกาศข่าวบางอย่างนะ หรือเรื่องของข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาเอกสารนะ ที่ได้เดินเรื่องมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็น่าที่จะมีข่าวดี หรือคนไหนที่รอข่าวดีนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะ เรื่องทรัพย์สินนะคะ เรื่องมรดกนะคะ หรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของ ข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายต่างๆนะคะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ดีมากๆ น่าที่จะเข้ามาให้ความรักความเมตตา และเข้ามาให้ความเอ็นดู รวมถึงเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ ยังเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้นะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่ายังส่งผลดีเช่นเดียวกัน อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง เรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้าง แต่ถือว่าตำแหน่งนี้ยังไงก็เข้ามาให้โอกาส หรือเข้ามาทำให้คนที่เกิดปีวอกนะคะ มีเรื่องของการลงทุนนะคะ หรือรอบคอบกับการเงินมากยิ่งขึ้นด้วยในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี เป็นเดือนที่จะมีความสุข เป็นเดือนที่จะมีข่าวดี คนในบ้านจะมีความสำเร็จด้านการเรียน มีความสำเร็จด้านการทำงาน หรือมีข่าวดี มีข่าวมงคลเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงอาจจะมีการรวมตัวกันของคนในครอบครัวนะ เพื่อกินข้าวด้วยกันด้วยนะ มันบ่งบอกถึงความสุขนะคะ คนที่เกิดปีวอกนะคะ ควรที่จะไปทำให้ตำแหน่งของตัวบ้าน หรือตัวร้านเกิดความสว่างนะคะ แล้วก็ข้าวของนะคะที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะแล้วสามารถนำไปบริจาคได้ก็นำไปบริจาค แต่ถ้าเกิดว่ามีข้าวของที่พังเสียหายหักแตกร้าวให้เก็บไปทิ้งนะคะ แล้วก็ทำบ้านกับร้านให้สว่างนะ จะดึงดูดในเรื่องของการเงินแล้วก็ก้าวหน้าไปได้เร็วนะคะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนี่ดีมากๆญาติพี่น้องหน้าที่จะนำข่าวดีหรือนำความสุขมาให้นะคะหรือมีเรื่องของการเดินทางหรือการเยี่ยมเยียนนะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะในตำแหน่งของบริวารนี่ดีมากๆเลยนะบริวารจะเก่งบริวารจะขยันนะคะจะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการทำงานในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะก็จะนำข่าวดีหรือความสำเร็จด้านการเรียนนะหรือว่าความสำเร็จด้านการทำงานนะคะหรือมีการสอบคัดเลือกการแข่งขันการประกวดนะคะก็จะมีข่าวดีในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะบางทีลูกหลานไปแข่งขันเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือขอทุนมีเรื่องของการเดินทางนะคะไปเรียนต่อนะที่ต่างประเทศด้วยนะคะก็มีโอกาสที่นะคะจะมีผู้ใหญ่แหละนะคะเข้ามาให้การอุปถัมภ์ดวงชะตานะคะฉะนั้นตำแหน่งนี้ถือว่าน่าจะเข้ามาสร้างข่าวดีให้กับคนที่เกิดปีวอกและตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี้ถือว่าส่งผลดีนะเพื่อนหน้าที่จะนำในเรื่องของข่าวดีนะคะหรือเข้ามาทำให้เกิดความละเอียดกับเรื่องของการทำงานนะคะในตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะก็มองว่าคนที่เกิดปีวอกเนี่ยนะคะอาจจะมีความคิดที่จะขยายช่องทางกับเรื่องของธุรกิจด้านสื่อออนไลน์รวมถึงนะคะอาจจะมีความคิดนะคะที่จะมีการปรับปรุงอ่ะนะกับเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารด้วยหรือนะคะอาจจะมีความคิดที่จะซื้อข้าวของมีค่าให้กับลูกกับหลานก็ได้นะคะจะทำให้เกิดความสดชื่นนะคะหรือเกิดความกระตือรือร้นนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็ยังเตือนเรื่องงานอยู่นะมองว่านะคะ คนที่เกิดปีวอกนี้ถ้าดูไพ่โดยรวมนี่ออกมาสวยมากนะคะแต่ตำแหน่งของการถูกเตือนนี่ก็คือเรื่องของการทำงานซึ่งคนที่เกิดปีวอกนี้จะต้องพยายามกระตุ้นหรือต้องพยายามขยันกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดนะคะอิทธิพลของไพ่เก้าไม้นะคะก็เป็นไพ่ที่ยังมีปัญหาให้ต้องระวังกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะเพราะเป็นใบหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายด้วยบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีการยกย้ายตำแหน่งรวมถึงอาจจะมีการ ปรับปรุงอ่ะในเรื่องของหน่วยงานต่างๆหรือองค์กรภายในด้วยนะคะหรือการปรับบุคลากรต่างๆอาจจะเข้ามาบ้างนะคะแต่ก็มองว่านะคะเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่เข้ามาเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ทำให้การทำงานไม่น่าจะมีปัญหากับคนที่เกิดปีวอกน่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่ที่เกิดโอกาสมากกว่าโดยเฉพาะคนที่เกิดปีวอกนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็มีประสบการณ์นะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วด้วยทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนี่น่าจะเติบโตรวมถึงอาจจะเป็นการบอกก็ได้ว่าเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานเนี่ยเราอย่าเอาแต่มองปัญหานะคะอาจจะต้องมองให้ไกลมากขึ้นนะคะแล้วก็เติบโตมากขึ้นด้วยจะมองเล็กๆไม่ได้ละหรือมองแบบใกล้ๆไม่ได้หรือว่าอย่าเหนื่อยนะหรืออย่าท้อแท้กับเรื่องของการทำงานหรือการหาประสบการณ์นะคะขอให้นะคะพยายามกระตุ้นในเรื่องของการทำงานนะคะให้มากที่สุดนะคะจะทำให้เติบโตนะคะแล้วก็ไปได้ไกลมากขึ้นด้วยนะคะคนที่นะคะอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานถามว่านะคะไพ่การเปลี่ยนแปลงนี่เข้ามาแล้วนะฉะนั้นอาจจะต้องไปหางานที่ใหม่แล้วก็ตอบโจทย์ให้ได้ซะก่อนถามว่าเปลี่ยนดีไหมคือการเปลี่ยนแปลงน่าจะดีกว่าเก่านะคะแต่ต้องหางานที่ใหม่ให้ได้ซะก่อนแล้วค่อยออกจากงานที่เดิม ถ้ายังหาไม่ได้นะคะตำแหน่งนี้จะเป็นการเตือนทันทีว่าอย่าใจร้อนกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานในช่วงนี้ เพราะสถานการณ์ที่นะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานปัจจุบันนะคะก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้แย่อะไรยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะในช่วงนี้จะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นไหมคือไพ่การเปลี่ยนแปลงมันเข้ามาก็มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนเราก็ต้องสร้างผลงานให้มากๆเพราะการปรับเปลี่ยนที่เกิดขึ้นนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดโอกาสนะที่เพิ่มมากขึ้นกับคนที่เกิดปีวอกนะคะคนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะมีโอกาสที่จะถูกโปรโมทไหมนะคะไพ่การโปรโมทขึ้นมาแล้วนะคะฉะนั้นถือว่ายังไงดวงการทำงานก็เกิดโอกาสแน่นอนส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมองว่าเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะอิทธิพลของไพ่เจ็ดเหรียญหรือไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยเป็นไพ่การเงินที่มีการยกระดับนะคะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แล้วเป็นการยกระดับนะคะที่ก้าวกระโดดเลยนะฉะนั้นถือว่าเรื่องของการเงินการทองเรื่องของสภาพคล่องนะในเรื่องของการเงินนะคะน่าที่จะเกิดโอกาสมากๆเลยนะว่าจะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือการลงทุนที่เกิดกำไรนะคะหรือเรื่องของการเงินการทองนะคะก็เข้ามาหมุนเวียนค่อนข้างเยอะสำหรับคนที่เกิดปีวอกด้วยเดือนนี้นะคะถามว่ามีโอกาสที่จะถูกปรับขึ้นเงินเดือนไหมนะคือไพ่การเงินมันปรับเพิ่มขึ้นฉะนั้นก็ถือว่ามีโอกาสเช่นเดียวกันแต่เดือนนี้นะคะก็อยากให้รอบคอบค่าใช้จ่ายนิดนึงมันก็ยังเป็นเดือนที่เราทุกคนต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วแหละก็คือค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านก็คือค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านบ้างอาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีเรื่องของการต่อประกันต่อพรบบ้างนะคะฉันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แต่เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี้มีดวงนะที่จะพบรักที่ดีนะคะหรือพบรักแท้นะคะอาจจะเป็นรักเพศเดียวกันนะคะหรือรักต่างเพศนะคะ มีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันนะคะแล้วก็พัฒนาความรักนะคะอย่างจริงจังในช่วงเดือนนี้เลยคือเหมือนเข้าใหม่ประมาณเลยนะในช่วงเดือนนี้นะคะแต่สิ่งที่อยากจะให้คนโสดเนี่ยใจเย็นนิดนึงก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยอยากให้ตรวจสอบว่าเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังถ้ายังโสดอยู่นะคะสามารถพัฒนาเป็นความรักแท้ได้นะแต่ถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ควรเสียเวลานะเพราะว่ามันจะมีคนที่เป็นรักแท้เข้ามาอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกคนที่โสดนะคะจะได้เป็นเรื่องของความรักที่ยืนยาวมากกว่าส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่ดีนะเป็นความรักที่อยู่กันอย่างเพื่อนนะคะรวมถึงเดือนนี้นะคะที่เรื่องของความรักนะคะเรื่องของความเข้าใจกันจะค่อนข้างมากนะจะมีเรื่องของความหวานชื่นมากขึ้นอาจจะมีเรื่องของการนะคะพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักในครอบครัวนะคะมีความลงตัวด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหากันมาก่อนแหละเรื่องเงินบ้างเรื่องบ้านบ้างเรื่องของมือที่สามบ้างแต่เดือนนี้มันมีความรักที่เหมือนกับต้องการอยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อยากให้โอกาสซึ่งกันและกันมันก็เลยยังเห็นความหวานชื่นนะคะกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะคะฉะนั้นคู่ครองคนรักหน้าที่จะกลับมารักกันนะคะแล้วก็ มีความหวานชื่นกันมากยิ่งขึ้นด้วยถามว่าเป็นคู่กันไหมก็เป็นคู่กันนะแล้วก็เป็นเรื่องของความรักที่ดีหรือเปล่าเป็นความรักที่ดีนะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้ผิดใจบ้างมีเรื่องให้เสียใจบ้างนะคะหรือมีการนอกใจบ้างนะคะแต่ก็เป็นความรักที่พร้อมจะให้อภัยกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะกลับมานะคะอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะแล้วก็ส่งผลดีนะคะ สุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้ นะการทำงานของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ แล้วก็อาการเป็นภูมิแพ้นะคะโรคหวัดนะคะหรือการติดเชื้อนะคะต่างๆอาจจะเข้ามาบ้างนะคะ รวมถึงนะคะคุณสุภาพสตรีนี่ปัญหาเรื่องของช่วงล่างคุณสุภาพบุรุษก็ปัญหาเรื่องของช่วงล่างเหมือนกันนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์ด้วยนี่ต้องควบคุมนะหรือก็ดูแลหรือป้องกันให้ดีด้วยนะคะแล้วก็ไม่ใช่จะสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีวอกอย่างเดียวนะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งต้องไปเตือนหรือดูแลใส่ใจกันให้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดปีวอกวันอาทิตย์ส่งผลในด้านดีนะมีพลังมีอำนาจมีบารมีนะคะแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การนะคะสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยนะคะถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลนะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะค่อนข้างเติบโตแล้วก็ไปได้ไกลด้วยไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจในประเทศหรือการทำธุรกิจกับต่างชาตินะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นและประสบความสำเร็จค่ะคนที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังสอบแข่งขันหรือคัดเลือกน่าที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ดีนะคะดวงมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินแต่ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี้มีเสน่ห์มากๆนะจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือเข้ามานะคะพัวพันในเรื่องของความรักเข้ามาเลี้ยงดูแหละแต่ต้องระวังว่าคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวหรือยังอันนี้ต้องตรวจสอบนิดหนึ่งส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็ยังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันแต่คู่ครองรักอาจจะเจ้าชู้นะคะหรือมีเรื่องของการนอกใจบ้างอันนี้ก็ต้องให้ไปปรับกันให้มากหน่อยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะการทำงานยังส่งผลให้ด้านดีนะถึงแม้ว่าจะอาจจะมีเรื่องให้เราต้องปรับปรุงบ้างนะคะแต่ถือว่าการทำงานยังราบรื่นอยู่การเงินนี้รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างในตำแหน่งของการเช่าบ้านเช่าร้านหรือมีการต่อประกันต่อพรบบ้างแต่มองว่าเป็นการใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะรวมถึงบางคนก็กำลังผ่อนบ้านด้วยนะคะก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่ยังให้กำลังใจกันแต่เดือนนี้ต้องไปปรับกันหรือทำความเข้าใจกันให้มากๆเพราะปัญหาเรื่องการเงินนะคะอาจจะเข้ามากระทบบ้าง คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนี้ส่งผลในด้านดีเรื่องของความราบรื่นเรื่องของความสุขเรื่องของความรักนะคะหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆหน้าที่จะเข้ามาโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะ คนใกล้ชิดคนรักนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวจะเข้ามาสร้างโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆให้กับคนที่เกิดปีวอกวันอังคาร การเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี้คนวันอังคารเด่นนะ มีโอกาสพบรักแท้ หรือมีคนที่เป็นคู่กันเข้ามาพัฒนานะคะ อาจจะพบรักจากการทำงาน พบรักจากการติดต่องานก็ได้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นค่ะ หรือว่าบางคนก็อาจจะมีเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีวอกวันพุธนี่ต้องระวังเรื่องงานนิดนึง เพราะอิทธิพลของไพ่เสียหายนี่เข้ามาทับนะคะ ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาเรื่องของการทำงาน ธุรกิจที่ลงทุนไปก็อาจจะติดขัดไม่ราบรื่น มีปัญหาการทะเลาะวิวาทนะคะ หรือมีปัญหาความขัดแย้งนะคะ เกิดขึ้นด้วย แล้วก็การปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายต่างๆ อาจจะเข้ามานะคะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของความขัดแย้ง แล้วก็ต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ เพราะว่าการทำงานเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่งานง่าย มันอาจจะเป็นงานยากๆด้วย แล้วก็เราต้องลงไปควบคุม ต้องไปแก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องนะคะ หรือต้องวางแผนให้ดีหน่อย คนที่ทำงานประจำนะคะ ถ้านะคะยังไม่รีบร้อนกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ กับเรื่องของการทำงานก็อย่าเพิ่งปรับเปลี่ยนงานนะ ขอให้ใส่ใจกับงานปัจจุบันไปก่อนนะคะ แต่ถ้าไปสมัครแล้วได้งานใหม่ที่ดีกว่าเก่าก็ให้ไปเลย แต่ถ้ายังไม่ได้งานอย่าเพิ่งออกนะ ต้องเกาะงานเอาไว้ก่อน ไม่งั้นจะกลายเป็นคนว่างงานและจะสมัครงานยากนะคะ ส่วนคนที่ทำงานนะคะ ที่ไม่ได้มีเกณฑ์จะย้ายงานอ่ะ ก็จะอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะ เกิดขึ้นบ้างนะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำงานในอุตสาหกรรมใหญ่ๆ หรือทำงานในโกดังในคลังสินค้าอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเข้ามาแบบให้เราต้องวุ่นวายบ้าง ต้องทำหลายอย่างนะ เพราะว่าบุคลากรอาจจะขาดด้วย ก็ต้องไปเพิ่มบุคลากร ต้องไปทำงานเพิ่มอะไรประมาณนี้ ต้องไปแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เหนื่อยกับงานบ้าง แต่ขอให้ขยัน ขอให้อดทนแล้วกัน มองว่ายังเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีประสบการณ์นะ มันจะได้ประสบการณ์จากปัญหาในครั้งนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ก็จะเป็นวันที่มีค่าใช้จ่ายเยอะกว่าคนอื่นเขาอะนะคะ เพราะว่าไพ่การทำงานไม่ค่อยสวยด้วย เรื่องของการเงินก็อาจจะได้รับผลกระทบนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สำหรับคนโสดไม่เด่นนะ ถึงจะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรัก แต่เป็นความรักที่ไม่ยืนยาว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมาก ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยนะ ฉะนั้นต้องระวังด้วยนะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดปีวอกวันพุธเนี่ยนะ ต้องใส่ใจกับเรื่องงาน และก็ต้องพยายามลดปัญหาความขัดแย้งนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือในหน่วยงานด้วยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าส่งผลในด้านดีกับเรื่องของการทำงาน อาจจะมีข่าวนะคะ หรือว่ามีเรื่องของสัญญาหรือเอกสารนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือการเจรจาหรือธุรกิจนะคะ เกิดขึ้นด้วยนะคะ การประเมินผลนะคะ หรือการประกาศผลบางอย่างมีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ซึ่งมองว่ายังไงก็เกิดโอกาสแน่นอน รวมถึงคนที่กำลังรอการบรรจุก็จะมีรายชื่อ หรือคนที่รอการโปรโมทนะคะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะ ส่วนเรื่องของการเงินนี้รายได้นะคะ ยังเข้ามาเรื่อยๆ แต่มันจะมีทั้งเรื่องของรายได้และค่าใช้จ่าย แล้วก็เดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินเรื่องเอกสารบางส่วนด้วยนะคะ แต่ก็มองว่าเป็นเรื่องของการเงินที่ไม่ได้เสียหายอะไรมาก เราก็ไปวางแผนที่เรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ให้ระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความหรือการถูกปรับนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ยังมีความไม่มั่นใจกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาเท่าไหร่ฉะนั้นคนโสดคุยกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ความระแวงสงสัยนะคะหรือว่าความไม่เข้าใจกันอาจจะเข้ามาบ้างนะคะฉะนั้นอยากให้ไปปรับกันให้เยอะๆนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะการทำงานยังส่งผลในด้านดีนะคะยังมีความราบรื่นนะอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจหรือลูกหลานบริวารอาจจะเข้ามานะคะให้การสนับสนุนด้านการทำงานด้วยหรือธุรกิจการค้าการขายก็อาจจะมีคนกลุ่มวัยทำงานหรือคนกลุ่มวัยรุ่นนะคะเข้ามาใช้บริการค่อนข้างมากโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์เนี่ยนะคะถือว่าจะเกิดสภาพคล่องส่วนเรื่องของการเงินนี่มองว่ารายได้ยังค่อนข้างดีนะคะอาจจะมีเรื่องของของขวัญหรือของรางวัลบางอย่างเข้ามาด้วยแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนี่ให้รอบคอบนิดนึงส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีเสน่ห์มากๆนะคะมีโอกาสที่จะพบรักทางด้านสื่อออนไลน์หรือได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แต่เป็นความรักที่ยังต้องใจเย็นน่ะนะคะเพราะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้คบเราคนเดียวอาจจะมีการคบซ้อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักนะคะก็ถือว่ายังหวานชื่นกันนะแต่เดือนนี้เห็นชื่อผลของไพ่มือที่สามอยู่แล้วคู่ครองคนรักก็เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยอาจจะมีคนเข้ามาติดพันนะคะฉะนั้นเราต้องไประวังนะคะในเรื่องของปัญหามือที่สามนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นี้เด่นมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ดีนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะรวมถึงนะคะคนที่นะคะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะการค้าการขายก็เกิดสภาพคล่องนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีเลยมีสภาพคล่องนะคะมีการหมุนเวียนด้านการเงินนะคะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะการลงทุนทำให้เกิดกำไรนะคะแล้วก็เรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนบางอย่างนะคะก็ทำให้เกิดนะคะในเรื่องของรายได้ดีๆเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพูดคุยในเรื่องของความรักแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มคุยกันนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่ต้องปรับกันเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราต่างคนต่างทำงานต่างหาเงินแล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยคือบางคู่นี่ทำงาน ที่ไกลอ่ะนะคะไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะอันนี้ก็ต้องปรับนะหรือต้องพัฒนาความสัมพันธ์กันให้เยอะๆหน่อยโดยเฉพาะนะคะต้องหาเวลาไปกินข้าวบ้างนะหรือไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจะทำให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์หวานชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ถ้ากำลังจะเดินเรื่องนะคะไปทำงานที่ต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะวันที่เป็นวันที่ดีนะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันอาทิตย์ วันพฤหัสบดี วันจันทร์ วันอังคาร วันเสาร์ และก็วันศุกร์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันพุธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าเดือนนี้อาจจะมีปัญหาให้หนักใจกับเรื่องของการทำงานบ้างนะคะ เพราะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องคอยควบคุมกับเรื่องของการทำงาน หรือต้องคอยตอบคำถาม หรือต้องคอยช่วยเหลือน่ะ คนที่เข้ามาติดต่อกับเรื่องของธุรกิจด้วย ฉะนั้นเรื่องของแรงกดดันต่างๆ อาจจะเข้ามานะคะ ขอให้คนที่เกิดปีวอกต้องอดทนกับเรื่องงานนิดนึง มันเป็นงานที่ต้องใช้การบริการนะคะก็ถือว่ายังไงก็ต้องเกิดโอกาสแน่นอน แต่ถามว่าเดือนนี้มันจะเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยบ้างแหละนะคะ แต่เป็นงานที่เราน่าที่จะมีช่องทางเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินที่ไพ่แสงสุขเตือนเลยระวังนะ จะมีปัญหาความเดือดร้อนด้านการเงิน โดยเฉพาะอาจจะมีคนเข้ามาขอร้องให้ช่วยเหลือด้านการเงินนะคะ ฉันต้องควบคุมเรื่องของการเงินหรือค่าใช้จ่ายนิดนึงนะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสด มีดวงที่จะพบรักกับคนที่เคยมีครอบครัวมาก่อน หรือคนที่มีลูกติด ไม่ว่าจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะอาจจะเข้ามาพัวพันในช่วงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นรักต่างเพศหรือเพศเดียวกันก็ได้นะคะ อาจจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้าง แต่เดือนนี้ก็อาจจะตกลงกัน ลองพูดคุยหรือคบหากันนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาให้เครียดบ้างนะคะ เพราะว่าอาจจะมีความคิดที่อยากจะมีลูกเพิ่ม เดือนนี้ก็จะมีเรื่องของความคิดที่จะพูดคุยกันหรือตกลงที่จะมีลูกเพิ่มแหละ ช่วยเหลือกันตกลงกันนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะสุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังอาการปวดนะคะ กระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดหัวเข่านะคะ หรือปวดฝ่ามือ แล้วก็เรื่องของการปวดหลังนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ